นางเอกสาวช่องเจ็ดพักงานละครเตรียมตัวเป็นคุณแม่ป้ายแดงแล้ว เรียกได้ว่าเป็นนางเอกสาวสวยที่ชีวิตดีดีจริงๆค่ะสำหรับสาวแคทซอนญ่าสิงหะนางเอกช่องเจ็ดทายาทอสังหาริมทรัพย์และยังพ่วงด้วยการเป็นเจ้าของแบรนด์เสื้อผ้า เจเซสแบรนด์และเป็นเจ้าของร้านอาหาร โอโตมาโตเรสตอรองแอนด์บาร์ในซอยสุขุมวิท ยี่สิบสี่ ก่อนหน้านี้แคทได้แต่งงานและใช้ชีวิตกับก้องพัฒน์บุญยลักษณ์แฟนหนุ่มนักธุรกิจหลังจากที่คบหาดูใจกันมานาน สาม ปี และเมื่อเดือนสิงหาคมที่ผ่านมา แคทยังได้ออกมาประกาศข่าวดี ว่าเธอตั้งท้องลูกคนแรกได้ สาม เดือนแล้วค่ะ แถมตอนนี้ยังเดินทางมาครึ่งทางแล้ว ล่าสุดแคทได้พักงานละครเป็นที่เรียบร้อย เพื่อดูแลสุขภาพของตัวเอง ให้พร้อมที่จะคลอดเบบีเพียงอีกแค่ไม่กี่เดือน แฟนๆก็จะได้เห็นหน้าของเบบีสาวแคทแล้วแหละค่ะ ออร่าความสวยพุ่งมาก คุณแม่สดใสสุดๆสวยเป๊ะดูแลตัวเองดีมาก